My God ดูหิมะสิ โอ้
No sun, is too cloudy here.
นะ ไปเลยไม่มีเวลาแล้วสายแล้วไม่ทันแล้วเนี่ยต้องวิ่งแล้วหิมะมากมายมากมาย ดู ดู โอ้ลืมหมวกอีกต่างหากเวน ดู อาบน้ำไม่ทัน ล้างหน้าไม่ทันไปเลย ดู หิมะ ดูซะก่อน เยอะมาก ดู ดูมันตกซะ สุดยอด สวยใช่นะแต่ขอโทษนะเดินลำบากมากเลยนะถ้ายิ่งเอารถเข็นลูกมาด้วย ไม่ทัน เอา your friend นั่นน่ะ
Hi, Daddy.
ลืมหมวกอีก forgot my hat. We are in late. เดินเดินเดินเพื่อนอยู่ตรงนั้นเราเริ่มมีเพื่อน เพื่อนสายเหมือนกัน Can you turn this a little bit? I want to see your face.
What?
Yeah, I want to see your face. Okay, go, go. Look, do the snow. Look at the snow. How how much we got lot. Look. <laughs> แล้วเพื่อนสายเหมือนกันเลยเดินไปเลยวิ่งมาเลยลูก ท่วมแบบนี้สิบสิบเมตรสิบเซนติเมตรแล้วมั้งเนี่ย หนาหัวเข่าแล้ว เลยหัวเข่าแล้วแล้ว มันถนนนี่เขาเกลียดอยู่ตลอดเวลาไงแต่วันนี้มาเกลียดไม่ทันเลยเนี่ย เขาปล่อยให้มันตกก่อนมั้งให้ตกสะใจแล้วค่อยมาเกลียด เพื่อนได้บัตรวันนี้ได้บัตรมาสายแน่นอน นึกว่าคุณพ่อจะไปส่งไงเราก็เลยช้า ยังไม่ตื่นเลยนี่ เห็น จะถึงหน้าโรงเรียนละ เหลืออีกห้านาทีเขาให้เลทอีกห้านาที ตอนนี้มันสามสิบแล้ว
Uh-oh. Me and Jasmine are late. Me and Jasmine and Jackson are late.
มืด
You know what? I I
เห็นไหมนี่บรรยากาศการมาเรียนที่แคนาดา เห็นไหม หิมะโปรยปลายสวยๆงามๆ หนาวมากเลยดูหิมะโคตร โคตรหิมะโคตรหิมะถล่มแคนาดาจ้ะ โคตรหิมะ ลืมหมวกอีกแล้ว ดูหิมะ แบบว่าวันนี้หิมะตกจนแบบว่า เมื่อกี้เขาส่งอีเมลบอกว่าวันนี้บัสรถบัสที่นี่ cancel เด้อ รถบัสวิ่งไม่ได้มันแบบหิมะหนามาก หนามากกว่าทุกวัน นึกว่าหมดแล้วแล้วนึกว่าใกล้จะหมดแล้วที่ไหนได้ดูตกแบบอลังมากเลย ตกแบบอลังการงานสร้างมาก เออ ดู ดู ดูหิมะ ดู โคตรหิมะเลย ดูหิมะ รถมาสายเด็กมาสายกันเพียบเลยวันนี้ไม่ใช่มีแค่บ้านเราเด้อ ไม่คิดว่าฝนจะตกขนาดนี้ไงเพราะเมื่อวานไม่ไม่มีหิมะ คือตกไม่เยอะเมื่อวานตกนิดเดียว ตกแบบบางๆอันนี้แบบ มาตกกลางคืนหนักไงตอนเช้าตกใจ เมื่อกี้เราไลฟ์สดเรายังไม่เราไม่เห็นชัดๆขนาดนี้ ถ้าถ้าเป็นวิดีโอมันจะชัดกว่า เดินมาใจสั่นเหนื่อย พักกันหยุดพักนอน พักนอน สบายหลับตรงนี้ยังได้เลยดู <laughs> ถ้าไม่หนาวไปกว่านี้หลับได้เลยนะเนี่ย เออ สวย สวยมากวันนี้ตกแบบสวยมาก สวยมากค่ะ แต่หนาวมากหนาวมากไหมตอนนี้ยังไม่หนาวมาก ยังพอพอทนได้อยู่เดี๋ยวสักพักหนึ่งอะ แม้คืนนี้ก็พรุ่งนี้โหหนาวอลังเลย หนาวอลังเลย เมื่อกี้ คิดว่ามันไม่ลึกเดินลงมาหัวทิ่ม <laughs> ขมำกับพื้น ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ จะให้ดูสักหน่อยไม่มีขาตั้งกล้องนะ ของหนักอย่างเดียวแล้วว่า เปลี่ยนสลับไม่ได้แล้วนะ มือเจ็บเจ็บมือแล้ว หยิบกล้องไม่ได้แล้ว เดินจนถึงบ้านเลยอ่ะให้ดูบรรยากาศ หนาวโหดค่ะ เริ่มหนาวโหดแล้ว เดินโหเดินหัวทิ่มลงมาตรงนั้น ไม่คิดว่ามันลึกใช่ไหมเดินไปจะเอากล้องไปไปตั้งไว้บนต้นไม้พอหัวทิ่มตรงต้นไม้ <laughs> ก่อนถึงต้นไม้ สุดๆนี่มันเดือนอะไรนะ สิ้นเดือนนี้เข้าสปริงแล้วนะ อันนี้กลางเดือนยังไม่กลางเดือนมีนาดีนะเออ สปริงมันจะมาสิ้นมีนา แต่ว่าที่นี่ยังไม่หมดหิมะนะหมดนู่นพฤษภานู่น ประมาณกลางเดือนสิ้นเดือนพฤษภานู่น อยากไลฟ์สดนะแต่ว่า น้ำไม่ได้อาบเมื่อกี้ว่าจะอาบไม่อาบไม่ทันไม่ทันโรงเรียน ไม่อาบน้ำก็ขาดความมั่นใจ แต่สามีอยู่ได้นะไม่อาบน้ำสองสองวันสามวันอยู่ได้ ถ้าเราอยู่ไม่ได้เราต้องอาบทุกวัน หนาวแค่ไหนก็ต้องอาบทรมานตัวเองอีกนะ ทรมานตัวเองให้อาบเพราะว่ามันแบบมันสกปรกอะ ไอตัวกลิ่นตัว รถก็ยังไม่มากวาดเพราะว่ามันเป็นตกหนัก ขณะนี้เวลาประมาณแปดโมงสี่สิบ หลังจากส่งลูกเสร็จ ดูท้องฟ้าสิ อึมครึมอีกแล้วหิมะแบบว่าตกแบบอลังที่สุดในวันนี้ อลังมากหิมะวันนี้ ตกแบบท่วมเป็นสิบเซนติเมตรได้อะ ดูตรงต้นไม้อะ